เอาละครับ แล้วก็มากับเกม Bad North ซึ่งภาพเกมมันจะน่ารัก มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง <laughs> ไม่ต้องสาธยายเยอะแล้วกันนะนะฮะไปเล่นเลย อ่า อืม นี่เลยหนวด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  เราชอบลุงหนวด เฮ้ย ใส่ธงนะ อ่ะ อ้าว ไม่มีให้เลือก อื่นไม่มีอ่ะ มีรูปเดียว อย่างเซ็ง โห ปกติก่อน ปกติ ปกติ โททอเรียล ไป เล่นโหมดฝึกสอนด้วย เรียนรู้ <laughs> ยูนิตก็จะน่ารักน่ารักหน่อย โอเค คลิก เมาส์ซ้ายนะนะ เพื่อหมุนจอ สกอร์เมาส์ เลื่อนเข้าเลื่อนออก โอเค คลิกที่ตัวทหาร อ๋อ แล้วก็เลือกจุด เดินโดยคลิกขวา โอเค เอ้ย ไม่โดดลงไปคนเดียว เอาใกล้สุดนี่หว่าค่ะ นี่มันคือจบแล้ว จบแล้วปะ มัน เอาไม่ ไม่ได้จบ ได้ตังมา นึกว่าจบด่าน ก็ว่าอย่างมันไม่มีใครสู้เลยเลย ไปเรือมาแล้ว ไม่มีสองฝั่ง ส่งไปฝั่งนู้นฝั่งหนึ่ง เอ้ย ขึ้นเฉย เอ้ย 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 โอเค มันจะขึ้นไหมเนี่ย ดักก่อน มา มาอีกสองลำ เออ ใส่ ใส่ ใส่นัว ใส่นัว หลบ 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 ตอนนี้แท็ก โอเค อ่ะ อันเนี้ย จบด่าน อ่ะจริงๆละ อ่ะ แมปต่อไป แมปต่อไป <laughs> อันนี้อะไรต้องกดอันนี้ก่อนใช่ไหม Next turn แล้วก็เลือกสายเลือกสายให้เขาสินะนี้เป็นธนูวิทย์โอเคอันนี้จะบล็อกธนูได้กันพวกโปรเจกต์ตายจะกันพวกสายตีใกล้อ๋อไม่ถนัดเดินไปสู้ไปเหมาะกับการยืนโฮมากกว่าโอเคธนูนี่เราก็รู้อยู่แล้วเหมาะกับพวกเหมาะกับการตีไกลแต่ตอนนี้มันใช้หกบาทเรามีสามบาทไม่พอเก็บตังค์ไปแมปต่อไปโอ้โหใหญ่อยู่เหมือนกันนะนะพอมันใหญ่อย่างนี้จะกันทันไหมไปแมปใหญ่จัดแต่ถ้าบ้านเยอะอย่างนี้จบด่านเราน่าจะได้ตังค์ยิงเยอะด้วยไปมาลำเดียวตอนนี้ลุมเลยขายเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมได้ไหมต่อโอ้มาทางนี้จัดเลยรอข้างบนอันหนึ่งดีไหมอุ้ยอุ้ยมันไม่ไปมันไม่ไปมาไปเข้ามาหลุมหลุมเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันตีอยู่ฝั่งเดียวม่วงไม่ช่วยอะไรเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝั่งนู้นก็มีฝั่งนู้นก็มีไม่ได้ดูซูมอินเยอะจัดซูมอินเยอะจัดวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยมาทางนี้ด้วยเหรออ๋อขึ้นทางนี้โอเคโอเคโอเคเออเกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs> มองไม่เห็นมัวแต่ซูมเข้าไปดูใกล้ๆเกือบเกือบเกือบ อันล่างเนี่ยฮะดูน่าจะเป็นไอเทมแล้วอันนี้ได้พลทหารเพิ่มกับแลกกับเจอมอนประเภทใหม่ตอนนี้ผมว่าอยากอัปเกรดตอนนี้สาย melee ที่เราเจอเป็นสาย melee ซะส่วนใหญ่กด next turn อ่ะมาโอ้ถ้าเหมือนไปไม่ทันนี่ข้างหลังทางข้างหลังก็จะกินเราไปด้วยดังนั้นถ้ากด next turn รอบหน้าเราก็ต้องเลือกไปแผนที่นี้ turn สามอันนี้ turn สอง turn สามกินยันนี่เหรอโอ้กินเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอาอันนี้น่าจะคุ้มกว่าอัพตัวละครเอาโล่มาดีกว่ามาเออโดดไปโจมตีจากหน้าผาอ๋อโดดโจมตีศัตรูข้างล่างโอเคป่ะเอาคนเพิ่มเวอร์จิลได้คนเพิ่มแต่บ้านมันเล็กมากเลยอะตังค์เราจะน้อยนะถ้าอย่างนี้บ้านมีสองหลังนะผมเห็นหลังเดียวอะอ๋อตรงนี้เขียวมองไม่เห็นก็น่าจะดีละมั้งคุ้มอยู่นะคิดว่าได้พลทหารด้วยได้บ้านสองหลังด้วยโอเคจัดนี้แหละเอาตัวโล่ลงไปเลยทางไหนเอ่ยข้างหลังนี้เราไม่ต้องกันเนาะไม่มีคนอยู่ฝั่งเอายูนิตไปลงข้างล่างแล้วอ๋อธนูสวยเลยเรามีโล่บล็อกโอ้ยเออเรียบร้อยอ่ะดาบสายเดียวกันทางนู้นเริ่มแล้วทางนู้นเริ่มแล้วเออเอามาใกล้ๆใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยเออ <laughs> ถ้าถอยหลังมันน่ารักเลย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยหลุดไปได้ไงอะ มันไม่น่าหลุดไปได้นะ อุ้ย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 ธนูถอยก่อนมีแต่ดาบ มันจะขึ้นฝั่งแล้วลงมาได้อันนี้ ไปรักษาตัวในบ้านปะ อ่ะลอง โอ้โห ธนู ถ้าเรากดรักษาตัวนี้มันจะทันไหม ยูนิตเราจะโดนถล่มกันไหม ไปวิ่งสวนเลย ต้องเป็นนักธนูแพ้ใกล้อยู่แล้ว เอออีกนิดนึงเออจบเออนี่ไงออกมาครบเลย เนี่ยเข้าไปรักษาตัวในบ้านเพิ่มยูนิต ได้มาห้าบาท กับหนึ่งกองทัพ อ่ะเป็นสามกองทัพ จริงๆพอเห็นพลธนูแล้วก็รู้สึกว่าเราก็ควรสร้างเหมือนกันนะพลธนูเนี่ย อันนี้ได้ตังค์เยอะด้วย อันนี้ได้ตังค์นิดเดียวเอาตังค์เยอะดีกว่าเจอพลธนูไม่มีปัญหาหรอก อัปเกรดอัปเกรด เอาเอาเนี่ยแหละเป็นพลธนู เออ ไป รวยเลยรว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 ยไป แบบนี้แหละเหมาะสม จริงเพิ่งมาสังเกตเสียงเดินน่ารักจังเลย น่ารักแต่เลือดสาด เฮ้ยทำไมกระจายมาอย่างนั้นนะคนละลำ เอ๊ะโอ้โหธนูฮานามิ ก็เก็บรวยเพื่อน อ๋อตรงนี้มีธนูด้วยเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาพงมาเผาอะไร พลธนูยิง เออบล็อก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 ลูกธนู อันนี้ก็ยิง ยิงไป เฮ้ยนี่เลยดัก ดักเลย นู้นนู้นนู้นมาข้างบนตัวหนึ่งไป ธนูครับ <laughs> มีกันอยู่กี่ตัวเนี่ยยิงไม่โดนสักตัวเลย <laughs> เออแล้วหน่อย โอเค สวย โอ้ตรงนี้ต้องลุม น่าจะต้องลุม เอาไปลงข้างล่างน่าจะดีกว่า ดีกว่า position ข้างบน กลัวกลัวยิงไม่ถึงไม่ใช่หรอก อันนี้นี่มาใกล้ๆหน่อย นี่บล็อกไว้ โนยิง เออ ถ้ามันฝ่ามาตีธนูก่อนนี่ น่าจะสาหัสพอสมควร เจ็ดบาท คุ้มค่า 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 ไป ไปต่อ อันนี้ได้ไอเทม เจอ unit ใหม่กับตังค์อ่า คิดว่าถ้าตรงเนี้ยเราไปเอาไอเทม ก่อนลุ้น แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็ไปฟาร์มเงินตรงนี้ น่าจะโอเค แต่อันนี้มีคนนะ ได้กล่องกำลังเพิ่มก็น่าสนใจ แต่คิดว่าเอาไอเทมตรงนี้แล้วก็ฟาร์มตังค์ แล้วค่อยลงมาอย่างนี้ก็ได้นะ เออ น่าสนใจกว่า ตรงนี้น่าจะ ไม่ค่อยอยากเจอ unit ใหม่เท่าไหร่ มันต้องไปลุ้นว่าเป็นตัวอะไรอีก นะครับ next turn แล้วก็อัปเกรดตัวละครเรา เอาให้ครบทุกสาย อ่ะ หอก ไป ธนูโล่หอก ลุยเลย รับไอเทมฟรี <laughs> เหมือนแท่งป๊อกกี้เลย เหมือนมันสลับอ่ะ เหมือนแท่งป๊อกกี้เลย อันนี้ฮานามิป๊อกกี้ อู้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  เอาเอาถอยไปก่อนดีกว่า โดนธนูสอย ถึงจะมีโล่ก็เถอะ วิ่งสวน ไอ้พลธนูยิงถึง ไป ติดต่อความสนใจแล้ว ออกเป็นป๊อกกี้อะตอนเนี้ย เฮ้ย ลองเอาดาบ อู้อู้อู้ วิ่งไปกันทางนู้นด้วย โลโลโลใส่ ใส่เลย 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 ใส่สุด เออ เอาหอกดักหน้าบันไดด้วย เอ้าขึ้นไม่ได้ <laughs> ไม่ไปด้วย กลัวเหรอ ใส่เลย อันนี้ ขึ้นไปทางนี้ เอ้ย กดผิด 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 สีแดงมา มา มา สีเขียวมานี่ก่อน แดงอันนี้ สีม่วงข้างบน <laughs> กันไว้ เออ โดนทุกทิศทุกทาง หอก หอกแทงหัว เออ ผ่านแบบชิวๆ วอร์ฮอน แตรสงคราม เอ้ย ตรงนี้น่าสนใจ ทางนี้น่าสนใจเลย ไปทางนี้ดีกว่า แล้วก็อัปเกรด อัปเกรดอะไรดี หกบาท หกบาทไม่น่าอัพไปได้ แล้ววอร์ฮอนทำอะไรได้ อ๋อ เรียกทหารมาเข้าทีมเพิ่มจากในบ้าน เราควรใส่ให้ตัวไหน ใส่ให้ตีใกล้น่าจะดีกว่า ยูนิต โอกาสเสียยูนิตตัวตีใกล้น่าจะง่ายกว่า แล้วก็ใส่โล่ ดาบโล่ไป เออ อัปเกรดไอเทมได้ด้วย เรียกเพิ่มได้ อ๋อ โอเค หลังนี้เลย ไป ไป พลธนูประจำที่ <laughs> แยก แยก ทางไหน ทางนี้ พลธนู ออกนี่คืออยากร่วมวงด้วย เอาโล่กันไว้ พลโล่เรียกร้องความสนใจแล้ว พลธนูเรายิงฟรีไว้ เออ ถอยหน่อย <laughs> โดนธนูสอย เอ้ย ธนูเรายิงถึง เรายิงถึง โล โลหอก โลหอกอะไร โล โลดาบ จำผิดเฉย เอ้ย มีแต่ตัวตีไกลเหรอ ใช้โล่อย่างนี้ก็คุ้มเลย เออ โห ดี จะแม่นก็แม่นเลย Final Wave Coming มา โอ้ ธนู โอ้โห <laughs> ยิงไม่ถูกตัวเอ้ยเอ้ยอ่ะอ่ะมา เอ้ยหนีโอ้โห โล่ไอตัวเมื่อกี้นี้ธนูเต็มเลยสามสี่อันรับคนเดียวเลย สิบเจ็ด หกบาท ง่ายๆนะง่ายแล้วก็คุ้มด้วย อ่ะเจอ unit ใหม่ อัพเลยดี อัพให้มันเก่งขึ้นดีกว่า unit ผมว่าดาบโล่เนี่ยน่าจะใช้ยาว ไป อัพเกรดไปนี่เลยหิวเงิน อ้าวกดอัปเกรดก่อนดีกว่าเมื่อกี้ <laughs> ยังไม่กด next turn ไป มันหิวเงินไง เฮ้ยโล่อย่างเท่โอ้โหอัปเกรดมาแล้วมีชุดโกงชุดเกราะใส่มงใส่หมวก ไม่มีรองเท้าด้วยปะ คิดไปเอง ไม่คิดไปเองนี่หว่า อ๋อตรงนี้มันยากที่ว่าเป็นที่ราบลุ่มหมดเลย ขึ้นทางไหนได้ก็ ขึ้นไปทำลายเมืองได้เลย โอเค โอเค มาอ๋อ unit ใหม่เป็นโล่ เอาหอกมาสู้เลย เอาหอกมาสู้เลย ได้ไหม หอกน่าจะนะโล่ปะ ครับ โป๊ะแปะเอ้ยหอกชนะหอกชนะ เฮ้ยเผาแล้วอ่ะ โอ้ หอกมันไม่ถนัดวิ่งสู้ หอกไปรักษาตัวในบ้านกันเลย หอกโล่เราเก่งกว่าหอกโล่เราเก่งมาแล้วไม่ใช่หอกโล่เรียกหอกโล่อีกแล้ว โล่ดาบเออดาบโล่เราเก่งกว่า อัปเกรดมา ยืนรอได้ก็เอาเข้าไปเลย เจ๊ะเจ๊ะ เออนัว อันนี้เสียไปเยอะไหม unit เอ๊ะเอ๊ะอะไรมองไม่เห็น ธนูเหรอ โลไปเลย ไป เออ เก่งกับธนูหมดอะ ไปรักษาตัวในบ้าน เพิ่ม unit เฮ้ย เป็นตัวตีใกล้หมด ธนูไปเลย ถอยก่อน ทันไหมเนี่ย อย่าเพิ่งเผาบ้าน ไปรักษาตัวในบ้าน โอเคชนะแล้ว <laughs> เงินรวยเงินทอง กี่บาทเนี่ย เยอะจัดจัด อุ้ยสิบหกบาท คุ้ม คุ้มค่า คุ้มค่า สิบหกบาท อัปเกรดได้ด้วยนี่นะ จริงๆก็อยากลองอัพธนูนะ เอ้ยอันนี้เจอธนูอย่างเดียวด้วยนี่ เอาอัพโล่มาแล้ว น่าดี ก็น่าจะดี แต่ skill นี่ก็น่าสนใจนะ skill นี้เป็น อืม จริงๆก็ดูจากภาพก็น่าจะเข้าใจก็คือสายฝนธนูก็น่าจะแบบยิงแบบ กระหน่ำยิงเลย เนี่ยน่าจะวิ่งชาร์จ แต่จริงๆธนูผมว่ามันก็ยิงช้าด้วยนะ แล้วค่าอัพ ไม่ใช่ค่าอัปเกรดสิ มันยิงช้า แล้วพอยิงช้าเนี่ย อัพไปบางทียิงโดนไม่โดน น่าจะหวังผลยากเหมือนกัน แต่ถ้าอัพ skill น่าจะโอเค แต่ คิดว่าถ้ามาอัพสายอย่างอื่น อย่างพวก skill ตัวอื่นน่าจะเหมาะกว่า พวกตีใกล้ก่อน อืม ปั้น ดาบโล่แล้วกัน เอา skill กระโดด มันบอกว่าจัมป์มาจาก ลงมาโจมตีข้างล่าง อัพเลย จริงๆอัพ skill ได้อีกอัน แต่คิดว่าเอาไว้อัปเกรด พวกพวกนี้น่าจะดีกว่า unit เราจะได้แข็งขึ้นด้วย ป่ะ ก็ฟาร์มตังค์ก็ไป โอ้ หินเยอะแฮะ จุดนี้ ป่ะ จำที่ข้างบน บนธนูมา ใส่ข้างบนนี้ จริงเราไม่ต้องเอารีบเอา unit มายืนตรงนี้ก็ได้ แต่มันจะเล็งไอ้นี่หรือเปล่า เล็งธนูเราข้างบน เออ เอาโล่กันไว้ โดนธนูลอยตายหมด เออ คนธนูตั้งเยอะต้องยิงให้โดนบ้างแหละ โอ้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 ถอยก่อน โอ้ย โห ทีนี้จะแม่นก็แม่นเลย โอเค สวย เมื่อกี้มันวิ่งหนีไกลอยู่เหมือนกันนะ โอ้นี่ทัศนวิสัยดีจัด เห็น unit นี่คือง้างรอเลยทุกคน นะช่วยแทง เออ โคตรแทงกระเด็นลงน้ำเลย กระเด็นแรงจัด มาช่วยแทง จึก เอา เออ โห ดัน ดันไกล ดันไกล ได้ตั้งเจ็ดบาท กับแมป easy easy ไป อัดมาสักพักแล้วก็ จบไว้ตรงนี้ก่อนแล้วมาต่อ part สองในครั้งหน้าแล้วกันครับ เป็นว่าวันนี้โชคดีครับ